สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนตุลยาธรทุกคน วันนี้ครูเสือจะมานำเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนักเรียนจะได้พบกับเนื้อหาสาระและได้รับความรู้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลย
ครับก็อยู่กับครูเสืออีกเช่นเคยนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ เรื่องการเจริญเติบโตของมนุษย์อ่าจะมีเนื้อหาสาระยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับสำหรับสไลด์แรกนะครับ หน้าแรกนะครับก็ ลักษณะนะครับของการเจริญเติบโตของมนุษย์นะครับ ทางด้านร่างกายนะครับ เมื่อเจริญเติบโตขึ้นนะครับ ร่างกายมนุษย์จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเพศนะครับ และก็วัยอ่าทำให้มีลักษณะรูปร่าง น้ำหนักส่วนสูงนะครับ ที่แตกต่างกันดังนี้อ่าเรามาดูนะครับ ลักษณะรูปร่างนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ลักษณะรูปร่างเขาบอกว่าเมื่อเจริญเติบโตขึ้น คนเราจะมีลักษณะรูปร่าง เปลี่ยนแปลงไปตามเพศและวัยทำให้เกิดความแตกต่าง เช่นเด็กจะตัวเล็กกว่าผู้ใหญ่ นอกจากเพศและวัยที่ทำให้มีลักษณะรูปร่างแตกต่างกันแล้ว การถ่ายทอดลักษณะจากพ่อแม่สู่ลูกก็มีส่วนสำคัญ ที่ทำให้คนเรามีลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกัน อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับว่าการเจริญเติบโตของในแต่ละวัยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อ่าเริ่มจาก วัยที่หนึ่งนะครับ อ่าก็คือวัยทารก อ่าดังเช่นรูปนี้นี่เอง อ่ารูปนี้นะครับ คือวัยทารก อ่าอายุตั้งแต่ แรกเกิดถึงนะครับ ประมาณหนึ่งปี อ่าต่อมานะครับ ก็เป็นวัยก่อนเรียนนะวัยก่อนเรียนนะครับอ่าวัยก่อนเรียน แล้วก็ต่อมาก็คือวัยเรียนนะครับที่อยู่ ตั้งแต่อายุหกถึงสิบสองปีอ่าต่อมานะครับวัยรุ่นอ่าวัยรุ่นนะครับรูปนี้ รูปที่สี่อ่าอายุสิบสองถึงยี่สิบปีนะครับอ่าวัยรุ่น ต่อมานะครับวัยผู้ใหญ่อ่ารูปนี้นะครับวัยผู้ใหญ่อ่าอายุยี่สิบถึงหกสิบปีอ่าต่อไปนะครับวัยผู้สูงอายุก็คือ อายุหกสิบปีขึ้นไปอ่า เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลย อ่าทีนี้ต่อมานะครับเรื่องของน้ำหนักอ่าน้ำหนักนะครับเมื่อทารกเจริญเติบโตขึ้นนะครับร่างกายจะมีน้ำหนักตัวนะครับเพิ่มขึ้น ในวัยเดียวกันโดยส่วนใหญ่เพศชายจะมีน้ำหนักมากกว่าเพศหญิง นอกจากนี้การปฏิบัติตนก็มีผลต่อน้ำหนักเช่นกัน เช่นคนที่รับประทานอาหารที่มีไขมันสูงหรือของหวานเป็นประจำจะมีน้ำหนักตัวมาก หรืออ้วน คนที่เบื่ออาหาร รับประทานอาหารได้น้อยจะมีน้ำหนักตัวน้อยหรือว่าผอม ซึ่งเราสามารถทราบน้ำหนักของตัวเองได้โดยการชั่งน้ำหนักอ่าดังเช่นรูปตรงนี้นะครับ รูปตรงนี้เขาบอกว่าการชั่งน้ำหนัก ทำให้ทราบการเจริญเติบโตของร่างกาย ไปต่อไปกันเลยนะครับ อ่าต่อมานะครับก็คือส่วนสูงอ่าส่วนสูงนะครับ ส่วนสูงนะครับร่างกายของเราจะสูงขึ้นตามวัยและเริ่มคงที่เมื่อถึงวัยผู้ใหญ่ ในวัยเดียวกันโดยส่วนใหญ่เพศชายนะครับจะมีส่วนสูงที่มากกว่าเพศหญิง ซึ่งนอกจากเพศและวัยแล้วส่วนสูงของพ่อแม่ ก็มีผลต่อส่วนสูงของลูกเพราะหากพ่อแม่ตัวสูงลูกก็มีโอกาสที่จะตัวสูง แต่สิ่งสำคัญที่ช่วยทำให้เราตัวสูงได้คือ การออกกำลังกายนะครับที่เหมาะสมอย่างสม่ำเสมอการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับเช่นไข่นม ปลาตัวเล็กผักต่างๆครับซึ่งเราสามารถทราบส่วนสูงของเราได้โดยการวัดส่วนสูงดังรูปตรงนี้นะครับ รูปตรงนี้เขาบอกว่าการวัดส่วนสูงทำให้เราทราบการเจริญเติบโตของร่างกาย ไปดูสไลด์ต่อไปกันเลย อ่ะต่อมานะครับเขาบอกว่า ลักษณะการเจริญเติบโตของเด็กวัยเรียนอ่าเด็กวัยเรียนคือเด็ก ที่มีช่วงอายุหกถึงสิบสองปีนะครับมีลักษณะการเจริญเติบโตดังนี้อ่า อันแรกก็คือลักษณะรูปร่างนะครับอ่าช่วงหกถึงเก้าปีนะครับเด็กชายและเด็กผู้หญิงจะมีรูปร่างที่ไม่แตกต่างกันมากนัก แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงเก้าถึงสิบสองปีทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงจะมีลักษณะทางเพศที่ชัดเจนมากขึ้น เด็กผู้หญิงนะครับจะมีจะเริ่มมีหน้าอก ขึ้นนะครับเอวเล็กลงและสะโพกผาย ส่วนเด็กผู้ชายจะมีกล้ามเนื้อแข็งแรงไหล่กว้าง และส่วนใหญ่เด็กผู้หญิงนะครับจะโตกว่าเด็กผู้ชายนะครับในช่วงวัยนี้ อ่าต่อมานะครับเป็นเรื่องของน้ำหนักและส่วนสูง ช่วง หกถึงเก้า ปีเด็กผู้ชายนะครับจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเด็กผู้หญิงแต่เมื่อถึงอายุช่วง เก้าถึงสิบสอง ปีเด็กผู้หญิงจะมีน้ำหนักและส่วนสูงที่มากกว่าเด็กผู้ชาย จากลักษณะรูปร่างและการเจริญเติบโตดังกล่าวทำให้ เด็กวัยเรียนมีความคล่องแคล่วว่องไวชอบการเคลื่อนไหวนะครับไม่ชอบอยู่นิ่งชอบการพูดคุยและเล่นกับกลุ่มเพื่อน ต่อมานะครับเป็นการเจริญเติบโตนะครับอ่าปัจจัยนะครับที่มีผล ต่อการเจริญเติบโตนะครับอ่าการเจริญเติบโตนะครับเราจะเจริญเติบโตได้เป็นปกตินั้นร่างกาย จำเป็นต้องได้รับปัจจัยที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตนะครับมีดังนี้อ่า เริ่มจากหนึ่งเลยนะครับอ่าพันธุกรรมอ่าพันธุกรรมพันธุกรรมเป็นการถ่ายทอดลักษณะต่างๆจากบรรพบุรุษนะครับไปสู่ลูกหลานทำให้มนุษย์มีลักษณะการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันออกไปเช่นสัดส่วน ร่างกายความสูงแล้วก็เพศนะครับ สไลด์ต่อมา อ่าสไลด์ต่อมานะครับ อากาศนะเขาบอกว่าอากาศอากาศจำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโต อากาศที่เราหายใจ เข้าไปจะใช้ในกระบวนการทำงานต่างๆของร่างกายเมื่อได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ ทำให้ร่างกายมีการเจริญเติบโตที่ดีแต่หากได้รับอากาศที่ไม่บริสุทธิ์เช่น มีฝุ่นละอองมีสารพิษจะทำให้ร่างกายเกิดการเจ็บป่วย ครับก็มาต่อกันเลยนะครับในสไลด์นี้ก็จะพูดถึงนะครับในเรื่องของน้ำนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับพูดถึงเรื่องของน้ำน้ำเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของอวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับเราควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้วนะครับเพื่อให้อวัยวะต่างๆนะครับทำงานเป็นปกติร่างกายนะครับเจริญเติบโตแข็งแรงผิวพรรณสดใสอ่าครับดูรูปตรงนี้เขาบอกว่าการดื่มน้ำนะครับ สะอาดอย่างเพียงพอช่วยให้อวัยวะในร่างกายทำงานเป็นปกติ อ่าเดี๋ยวเรามาดูสไลด์ต่อไปกันเลย อ่าสำหรับสไลด์นี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของอาหารนะครับอ่าอาหารนะครับเราจำเป็นต้องรับประทานอาหารเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอเพื่อใช้นะครับในการเนี่ยการเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายคืออาหาร หลักห้าหมู่นะครับอ่าโอเคอาหารหลักห้าหมู่ก็คือดังรูปนี้นะครับอ่า นี่นะครับตรงนี้นะครับก็คืออาหารห้าหมู่นะครับเราต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับเพื่อที่เราจะมีร่างกายที่เจริญเติบโตอย่างถูกต้อง มาดูสไลด์ต่อไปกันเลย อ่าสำหรับสไลด์นี้นะครับก็จะพูดถึง การออกกำลังกายอ่าการออกกำลังกายนะครับที่เหมาะสมกับนักเรียนนะครับก็คือกิจกรรมที่ เน้นความสนุกสนานคล่องตัวสร้างความแข็งแรงนะครับของกล้ามเนื้อและระบบการทำงานของร่างกาย เล่นได้ง่ายไม่ต้องใช้อุปกรณ์มากนักเช่นการวิ่ง เล่นเกมนะครับการบริหาร ประกอบจังหวะกีฬาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลว่ายน้ำบาสเกตบอลนะครับโดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงหกสิบ นาทีและควรออกกำลังกายนะครับ อย่างน้อยนะครับเราควรออกกำลังกายอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อย สามถึงสี่ ครั้งนะครับอ่าทีนี้เรามาดูภาพตรงนี้นะครับเขาบอกว่าการเล่นเกมเป็นการออกกำลังกายที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับอ่าการเล่นเกมก็คือการเล่นเกมในการ เล่นเกมนำที่เป็นเกมของในเรื่องของกีฬานั่นเองนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูสไลด์ต่อไป อ่าสำหรับสไลด์นี้นะครับเขาก็จะพูดถึงการพักผ่อนอ่าสำหรับปัจจัยนะครับในการที่ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตก็คือการพักผ่อนด้วยนะครับอ่าสำหรับการพักผ่อนนะครับเป็นการหยุดพักร่างกายจากการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน การพักผ่อนที่จำเป็นคือการนอนหลับนะครับอย่างเพียงพอเด็กในวัยเรียนควรนอนหลับอย่างน้อยวันละ แปดชั่วโมงนะครับเพื่อให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นไม่อ่อนเพลียนอกจากนี้ ในเวลาว่างควรทำกิจกรรมที่ช่วยให้อารมณ์ดีเช่นการฟังเพลงอ่านนิทานนะครับอ่าดังรูปตรงนี้นะครับรูปตรงนี้เขาบอกว่าการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอทำให้ร่างกายเจริญเติบโตตามวัยนะครับ เรามาดูสไลด์ต่อไป อ่าต่อมานะครับสไลด์ต่อมาคือการปฏิบัติตนให้มีลักษณะและ การเจริญเติบโตตามวัยนะครับอ่าเราจะปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อให้เรามีการเจริญเติบโตที่ตามวัยของเรานะครับอ่าข้อที่หนึ่งเลยนะครับข้อที่หนึ่งตรงนี้นะครับบอกว่ารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่และดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ อย่างน้อยวันละแปดแก้วนะครับอ่าน้ำตรงนี้อย่างน้อยวันละแปดแก้วนะครับ สองนะครับ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเด็กในวัยเรียนควรนอนหลับอย่างน้อยวันละแปดชั่วโมง ต่อมานะครับอ่า สาม นะครับข้อที่สามเขาบอกว่าออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ เช่นเล่นเกมเล่นกีฬา สี่ ทำจิตใจให้แจ่มใส ด้วยการหากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย ในเวลาว่างเช่นการปลูกต้นไม้อ่านหนังสือเลี้ยงสัตว์เลี้ยง อ่าสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับครูเสือก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ครับสำหรับวันนี้ในการเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ของคุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมทำใบงานและดูแลสุขภาพด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ครูเสือขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ